คือวันนี้บีจะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถั่ว ถั่วทั้งหลาย คือบีก็เป็นคนชอบดูแลสุขภาพนะ อาหารการกินเนี่ยบีก็จะเลือกพิถีพิถันหน่อยนะ อันนี้เม็ดฟักทองเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ยังมีพวก mix ทั้งหลายแหล่นะคะ mix อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เห็นไหมเอ่ย อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ นี่ ก็จะมีมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมคะ มีถั่วหัวสมอง แล้วก็มีอัลมอนด์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไอเม็ดกลมๆสีขาวๆ อ่า พิสตาชิโอเนี่ยนะคะ อันนี้คือบีซื้อแบบแกะเปลือกมาเลย แล้วบีก็มีไอ้นี่ด้วยค่ะ สตรอเบอรี่อบแห้ง เออ ก็จะแบบเป็นผลไม้ที่แบบอบแห้งให้มีรสชาติหน่อยเวลาทานพวก grain พวกเม็ดพวกนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ อันนี้ข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตนี่บีซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้ว ให้ให้เขาแบบคั่วมาให้เลยนะ ใส่ อ่า cinnamon หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบหอมๆนะคะ บีก็จะมีพวกเนี่ยค่ะ เม็ดเม็ดพวกนี้ผสม ผสมไว้ ผสมรวมกันอยู่ในกล่องอย่างนี้นะคะ จริงๆฝรั่งเนี่ยเขาเรียกแตกต่างกันนะ มันมีทั้ง nuts ทั้ง grains ทั้ง เป็นเม็ดรีเม็ดกลมเม็ดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่บ้านเราเนี่ยเรียกรวมกันหมดเลยว่าถั่วนะ พวกนี้เนี่ยนะคะก็มีประโยชน์นะทั้งนั้นเลย รวมทั้งข้าวโอ๊ตนะ ข้าวโอ๊ตเนี่ยอยากให้ทานกันทุกคน อย่างข้าวโอ๊ตเนี่ยนะ ก็คุณสมบัติของข้าวโอ๊ตคือมีเส้นใยอาหารสูง เออ พวกเนี้ยพวก Fiber สูงทั้งหลายนะที่บีชวนทานเนี่ยนะ มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเรา เออ อันนี้เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่อยากชวนให้เพื่อนๆทาน เพราะว่าถ้าในลำไส้ของเรานะ มีจุลินทรีย์ตัวดีเจริญเติบโตเป็นชุมชนที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ เขามีปริมาณแล้วก็ประเภทนะ ประเภทของจุลินทรีย์มันต้องมีหลายๆอย่างด้วยนะ ในลำไส้เราเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรง เอ่อ มันเป็นตัวสั่งการเหมือนสมองที่สองของเราเลยนะ เพราะว่าคุณสังเกตเวลาที่เรา ปวดท้องนะ เราจะคิดอะไรไม่ค่อยออก ใช่ไหมคะ เวลาที่เราปวดท้องเนี่ยเราจะคิดอะไรทำอะไรไม่ค่อยได้เลย มันจะปั่นป่วนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท้องเราสบายนะคะ เราไม่ท้องอืดขับถ่ายทุกวัน การย่อยอาหารไปเป็นปกตินะ ไม่เป็นกรดไหลย้อน ไม่มีโรคกระเพาะนะคะ ดูดซึม สารอาหารดีๆเข้าไปใช้ได้ ขับถ่ายสะดวกนะ ถ้าระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยสบายดีทุกสิ่งนะ สมองเราก็จะปลอดโปร่ง นอนหลับสบาย สดชื่นแจ่มใส จริงไหมคะ ถ้าเกิดวันไหนเราท้องอืด ถ่ายไม่ออก หรือแน่นท้องนะคะ อาหารไม่ย่อย ไม่ขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหา สมองเราก็จะมึนตึ๊บไม่สดชื่นและ เพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูแล ลำไส้เรากันเป็นพิเศษ ซึ่งการดูแลลำไส้ของเราง่ายๆนะคะ ก็คือดูแลจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรานั่นแหละ จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยจริงๆเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ เราดูแลเขาดีนะ เขาก็จะเติบโตเจริญเติบโตมาพร้อมกับเราทีนี้โปรตีนเนี่ยมันก็ได้จากทั้งพืชแล้วก็จากทั้งสัตว์ใช่ไหม คือกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันอยู่ในสัตว์มากกว่าก็จริงนะ แต่จากพืชเราก็ได้ คราวนี้จากสัตว์เนี่ยถ้าเกิดทานสัตว์ใหญ่เนี่ยก็ทานได้นะบีก็ทานบีก็ทานเนื้อชอบมากเลยเนื้อสเต็กเนื้ออะไรเงี้ยบีก็ทานนะคะ เพียงแต่ว่าการทานเนื้อเนี่ย เอ่อเนื้อแดงเนี่ยนะคะมันจะทำให้เลือดเป็นกรด ปัสสาวะเป็นกรดอะไรเงี้ยเกิดกรดมากในร่างกาย เราต้อง balance โดยการทานผักผลไม้เพิ่ม ผักผลไม้เนี่ยมันจะช่วยให้เกิดด่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะทานเนื้อสัตว์เราก็ต้องทานผักให้สมดุลด้วยนะคะ มันจะได้ไม่เกิดเรื่องเลือดเป็นกรดในร่างกายแล้วก็มีปัญหานะ ปัญหาเรื่องขับถ่ายด้วยถ้าเกิดเราทานแต่แป้งกับเนื้อสัตว์นะ เพราะฉะนั้นบีก็จะหนักผัก ผักสลัดของบีเนี่ยจะมีทั้งผักต้มแล้วก็ผักสลัดนะ ผักสดก็มีผักต้มก็มีบรอกโคลีต้มหรือแครอทต้มนะคะ แต่คราวนี้เรื่องถั่วเดี๋ยวบีจะเตือนนิดนึงนะ บีมีคนที่เข้าใจผิด คือว่ากินถั่วดีกินถั่วดีหูซื้อมาทานชอบกินถั่ว แต่ปัญหาคือ อย่าไปทานพวกที่เป็น salted ทานพวกที่แบบโรยเกลือคลุกเกลือ พวก salted ถ้าเกิดแบบใส่เกลือโรยเกลือคลุกเกลืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้โซเดียมสูงเกินไป แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความดันสูงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไต เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเวลาทานของพวกนี้เนี่ยพยายามทานแบบอบนะ แบบที่เขาอบแบบธรรมชาติอะแบบไม่ใส่เกลือนะ อันนี้ของบีก็ไม่ได้ใส่เกลือ ไม่มีเกลือไม่ใส่น้ำตาลอะไรนะคะ เป็นรสธรรมชาติ คราวนี้ธรรมชาติมันก็จืดๆบางทีไม่อร่อยใช่ไหม นี่บีก็จะซื้ออ่าผลไม้อบแห้ง ส่วนมากบีชอบเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่อบแห้งอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่บ้างนิดหน่อย ก็จะได้ความหวาน แล้วก็ได้อ่าฟรุกโตสบ้างนิดหน่อย อย่าทานเยอะนะ พวกหวานๆนี่นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องซอสเรื่องเกลือนะ อย่าทานคลุกเกลือเท่านั้นเองค่ะ โอเค ก็มาชวนเพื่อนๆทานถั่วทานงากันนะคะ ก็วันนี้ก็มาชวนทานเกี่ยวกับเรื่องที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์ในลำไส้นะ พวก oats พวก grains พวก nuts ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยมีความสุขนะ แข็งแรงเจริญเติบโต เมื่อลำไส้เรามีความสุขนะ เราก็จะสมองปลอดโปร่งหน้าตาแจ่มใส สังเกตว่าถ้าเกิดเราปวดท้องนะคะ คนเป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะ เป็นคนท้องผูกไม่ค่อยขับถ่ายนะคะ พวกนี้จะแบบว่าหน้าแบบไม่ค่อยสดชื่นอะ พอท้องไส้มันปั่นป่วนเนี่ยนะ แปลว่าจุลินทรีย์ของคุณเนี่ยนะ มีปัญหาปริมาณอาจจะน้อยนะคะ หรือว่าเขาอดอยากอยู่ คุณไม่ค่อยให้อาหารจุลินทรีย์ในท้องตัวเองนะคะ คุณก็ต้องรีบหาผักผลไม้แล้วก็พวกถั่วทั้งหลายนี้นะคะ ไปให้อาหารจุลินทรีย์ในท้องของคุณ แล้วสุขภาพคุณจะดีขึ้นทันตาเลยทีเดียว อย่าลืมนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย